ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาการเปลี่ยนภาษาใน Windows เจ็ด ไม่ได้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราไปคลิกที่ตรงเปลี่ยนภาษาตรงนี้ครับ ให้เราคลิกขวา Public Setting เราจะเจอหน้าต่างนี้ครับ ให้เราสังเกตตรง Advanced Key Setting นะครับ กดตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ลงมาครับ เกตตรงนี้ครับ Change Key นะครับ ให้เราคลิกปุ่มนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ออกมาครับ Change Key นะครับ ให้เราไอตรง Switch Input Language นะครับ ให้เราลงมาติ๊กด้านล่าง ส่วน Switch Keyboard Layout เนี่ยครับ ติ๊กบนสุดเลยครับ ล่างกับบนสุด อ่า แล้วเราก็โอเค อืม แล้วก็ โอเค ครับ แล้วเราลองมาเช็คกันครับว่าเราเปลี่ยนได้ไหม อ่า เปลี่ยนได้ละ ครับ นี่ครับ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเปลี่ยนภาษา ครับใน Windows เจ็ด นะครับ ถ้าผมมีอะไรใหม่ๆผมจะมาแนะนำให้นะครับ